สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้ต้อยพาทุกคนมาชมนกพิราบนะ ทำไมถึงมาชมนกพิราบล่ะคะ อ่า เพราะว่าเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ อ่า ประเทศไทยได้มีการจัดการแข่งขันนกพิราบแข่งนานาชาติพัทยาประเทศไทยนะคะ นกพิราบจากบล็อกแคมเรซซิ่งนะคะ ประเทศเยอรมันนะคะ บินนะคะเข้ากรงเป็นตัวแรกได้แชมป์นกพิราบแข่งนานาชาติพัทยาครั้งที่ห้าไปครองนะคะ ใช้เวลาในการบินจากจังหวัดอุบลราชธานีมายังจังหวัดพัทยานะคะ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที สี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ วินาทีนะคะ ของถ้วยพระราชทานพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ไปครองแล้วก็เจ้าของก็ได้รับเงินรางวัลเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทไปเลยค่ะนะคะ นกพิราบเนี่ยเป็นนกที่มนุษย์นะคะ คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ ในสมัยก่อน สมัยโบราณใช้ในการสื่อสารส่งจดหมายนะคะ เนื่องจากว่า นกพิราบเป็นนกที่มีประสาทสัมผัสนะคะ ดีเป็นอย่างมากนะคะ ในการที่จะเดินทางกลับมาสู่ถิ่นฐานที่จากมานะคะ ถึงจะ ถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานนะ อีกทั้งยังใช้แสงแดดและจมูกในการดมกลิ่นอีกด้วยนะคะ นกพิราบเนี่ยมักจะมีคู่ครองตัวเดียว มีลูกครั้งละสองตัว พ่อและแม่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกจนโตนะคะ โดยที่เมื่อจับคู่กันแล้วนะคะ จะไม่แยกจากกันเลยตลอดชีวิตของมันเลย ถึงแม้ว่าคู่จะตายไปแล้วก็จะไม่มีคู่ใหม่นะคะ หลายๆคนก็คงอยากให้แฟนของตัวเองเป็นแบบนั้นเนาะนะคะ นกพิราบมีถิ่นกำเนิดในยุโรป แอฟริกาเหนือ และทางตะวันตกของเอเชียนะคะ ก่อนที่จะแพร่กระจายไปตามเมืองต่างๆทั่วโลก เพราะเป็นนกที่มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ โดยเฉพาะในเมืองได้ดีมาก นกพิราบนิยมเลี้ยงกันเพื่อการบิน การแข่งขันด้วย และเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจเพื่อบริโภคเนื้อนะคะ ต้อยก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ เนื้อนกพิราบนี่ไม่กล้ากินเลยค่ะนะคะ และมีการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆให้มีลักษณะสวยจากธรรมชาติเพื่อการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามอีกด้วยนะคะ ตอนนี้นกพิราบกำลัง เล่นนะคะ เล่นน้ำนะคะ ตอนนี้แถวนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร อำเภอเนาะ อำเภอลอสทอกนะคะ พอดีต้อยมาทำธุระนะคะ เห็นนกพิราบกำลังเล่นน้ำกันอยู่ก็เลย อ้อ ไอเดียเจ๋งนะคะ เอามาลง YouTube ซะหน่อยเนาะ นกพิราบกำลังเล่นน้ำนะ ตัวผู้เนี่ยจะไม่ทำร้ายตัวเมียนะ เป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะ นกพิราบนะคะ ตัวผู้จะรักตัวเมียไม่ทำร้ายตัวเมีย แต่จะทะเลาะหรือว่าทำร้ายเฉพาะตัวผู้ด้วยกันเท่านั้นนะคะ ตัวผู้จะเป็นผู้พิทักษ์ตัวเมียนะคะ ชมกันไปเพลินๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย